เรียนคณะผู้บริหารนะคณะครูอาจารย์แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะครูมีสองกิจกรรมในการให้รางวัลกับนักเรียนนะคะกิจกรรมแรกนะคะเป็นงานส่งเสริมการออมจากธนาคารโรงเรียนแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นการให้รางวัลเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ผ่านผ่านการทดสอบอัจฉริยภาพด้านภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกเป็นรางวัลส่งเสริมการออมของนักเรียนนะคะที่เราเริ่มการออมมาตั้งแต่ ต้นปีการศึกษาจนถึง สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าเราจะมีรางวัลให้กับนักเรียนที่มีการออมยอดเยี่ยม นะคะและก็มีของคุณครูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเป็นใครบ้างที่จะได้รับรางวัลนี้เดี๋ยวรอลุ้นนะคะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะเป็นเกียรติมอบรางวัลให้แก่นักเรียนด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ที่มี จำนวนครั้งในการใช้บริการธนาคารโรงเรียนมากที่สุดในปีการศึกษานี้นะคะ มีเงินทุนให้นะคะจำนวนหนึ่งนะคะได้แก่เด็กหญิงกนกวรรณเอียดคงชั้นม หนึ่งทับสี่ค่ะเชิญมารับรางวัลเลยค่ะ อันนี้เป็นเงินเป็นเงินทุนเป็นเงินการศึกษานะคะจำนวนแปดร้อยบาทถามว่าเงินนี้มาจากไหนคะเงินนี้มาจาก เด็กนักเรียนที่จบการศึกษาแต่ไม่ประสงค์มาถอนเงินค่ะครูก็เลยใช้เงินนี้ค่ะเป็นการเอามาให้ทุนกับนักเรียนนะคะ สาวนาริศราคงไข่ศรีค่ะชั้นม สี่ทับสองเชิญเลยค่ะ ลำดับที่สามค่ะนายธีรเดชเต็มรามค่ะนักเรียนชั้นม สี่ทับสามค่ะ นะคะสองคนนี้นะคะลำดับที่สี่กับลำดับที่ห้ามีจำนวนครั้งที่เข้าฝากเท่ากันนะคะอ่าได้แก่เด็กหญิงณัฐกมลหนูแก้วม หนึ่งทับสามค่ะเชิญเลยค่ะเด็กหญิงณัฐกมลหนูแก้วค่ะ กันกับเมื่อกี้ค่ะลำลำดับที่สี่ค่ะเด็กชายชยังกรพร้อมเพรียงค่ะม หนึ่งทับสามค่ะ เป็นทุนการศึกษานะคะวันนี้ธนาคารโรงเรียนเปิดวันสุดท้ายของปีการศึกษานี้สามารถนำไปฝากได้เหมือนเดิมนะคะ ลำดับต่อมานะคะก็ได้เข้าใช้บริการอยู่หลายคนนะคะคุณครูท่านแรกนะคะที่ได้เข้าใช้บริการเยอะที่สุดในปีการศึกษานี้ค่ะเรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้นะคะคุณครูสุกัญญาแก้วสมค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณครูสุกัญญาค่ะ คุณครูไม่อยู่นะคะอ่าไม่เป็นไรค่ะที่สองค่ะคุณครูคนึงนิดเช่นวันค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณครูคนึงนิดค่ะ ค่ะ คุณครูเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะคะผอค่ะ เป็นการแข่งขันอัจฉริยภาพทางด้านภาษาอังกฤษค่ะ เราแบ่งเป็นการแข่งขันออกเป็นสองระดับก็คือระดับมต้นและระดับมปลายนะคะระดับมต้นก็ เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง สอง สามนะคะผลการแข่งขันมีดังนี้ค่ะ ลำดับที่หนึ่งนะคะได้แก่ เด็กหญิงนพศรแสงมณีค่ะชั้นม สองทับสองค่ะ ได้ลำดับที่หนึ่งค่ะ มีอีกหนึ่งคนนะคะได้คะแนนเท่ากันค่ะ เด็กหญิงธัญญารัตน์วงอินทรัตน์ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะมีสองคนเช่นกันค่ะเด็กชายคณพจน์อุดมชั้นม สองทับสองค่ะ เด็กชายนพธรรมทองดีค่ะชั้นม สองทับหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะรองรองอ่ารองชนะเลิศอันดับสองค่ะมีสองคนเหมือนกันค่ะเด็กหญิงธิดากฤษคำบุกผาค่ะม สองทับสามค่ะ เด็กหญิงจิราภาดำนุ้ยชั้นม หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นรางวัลชมเชยนะคะนี้ได้คะแนนเท่ากันค่ะเด็กชายพัทระพัทระรับพีตั้งโสภิตม สองทับหนึ่งค่ะ แสงตะวันสาครวงศ์ชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ เด็กหญิงปวริสาเหมือนจันทร์ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งค่ะ เด็กชายณัฐกิจนาคเกลี้ยงชั้นม สองทับสองค่ะ เด็กชายพานุวัฒน์คงศรีทองชั้นม สองทับสองค่ะ เด็กหญิงนันพัฒน์ดำด้วงชั้นม สองทับสามค่ะ นายกันตบลเกลาฉีกนักชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ หญิงชนกนันท์ หมวกม่วงค่ะชั้นม หนึ่งทับหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นระดับชั้นมต้นนะคะผู้ที่มีอัจฉริยภาพทางด้านภาษาอังกฤษนะคะต่อมาค่ะชั้น ระดับที่หนึ่งนะคะได้รางวัลชนะเลิศนะคะเด็กนางสาวณัฐนิชาสมานชาติชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมีสองลำดับนะคะ นายณัฐรวีเศรษฐสุขค่ะ ชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะ นางสาวจิรพัฒน์ช่วยประดิษฐ์ชั้นม ห้าทับสี่ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ นายพีรพัฒน์ทองสวัสดิ์ชั้นม สี่ทับห้าค่ะ ต่อมาเป็นรางวัลชมเชยนะคะ มีสามลำดับด้วยกันค่ะ นายจักรพัฒน์เสนบัตรชั้นม สี่ทับสี่ค่ะ นางสาวนรัญญาเพิ่มเดชชั้นม สี่ทับสองค่ะ ต่อมาค่ะ นางสาวนันนภัสชูชวีค่ะ นักเรียนชั้นม สี่ทับสามค่ะ